สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันทางช่องไล่สาระกันอีกเช่นเคยครับ เทวดาประจำตัวสิ่งใกล้ตัวที่คนไม่รู้ท่านผู้ฟังครับ ลุกขเทวดาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และไม่มีใครที่ไม่รู้จัก แสดงให้เห็นว่าคนไทยมีความเชื่อเรื่องลุกขเทวดาอยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน คนในสังคมไทยส่วนใหญ่เป็นพุทธศาสนิกชน แต่กลับมีการบูชาเทวดาอย่างลุกขเทวดา จึงเป็นสิ่งที่ขัดแย้งในความเป็นพุทธศาสนิกชนในปัจจุบัน ซึ่งคาดว่าคงด้วยสังคมไทยตั้งแต่โบราณกาล ถูกอิทธิพลจากอารยธรรมเอเชียใต้เข้ามามีอิทธิพลต่อสังคม คือการเข้ามาของศาสนาฮินดูกับพุทธศาสนา ด้วยทั้งสองศาสนามีการกล่าวถึงลุกขเทวดา จึงมีความเป็นไปได้ว่า คติความเชื่อในการบูชาลุกขเทวดาในสังคมไทยอาจมาจากอิทธิพลของทั้งสองศาสนา แต่ตามความเป็นจริงแล้วการบูชาลุกขเทวดาในสังคมไทยนั้น แปรสภาพมาจากการนับถือผีในธรรมชาติของคนในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือมาจากลัทธินับถือผี และด้วยอิทธิพลของทั้งสองศาสนาที่เข้ามาในภายหลังจึงมีการผนวกผีให้กลายเป็นเทพหรือเทวดาในศาสนาฮินดูและพุทธศาสนานั้นไปโดยปริยาย ซึ่งมีลักษณะเช่นนี้เป็นการหลอมรวมคติความเชื่อเรื่องพุทธ พราหมณ์ ผี เป็นหนึ่งเดียวจนแยกไม่ออก ท่านผู้ฟังครับลุกขเทวดาหมายถึงเทวดาผู้สิงสถิตตามต้นไม้ เป็นเทวดาจำพวกหนึ่งมีรูปลักษณ์ที่งดงามเหมือนเทพบุตรเทพธิดาทั่วไป แต่มิได้สถิตบนสวรรค์ แต่สถิตในต้นไม้แทน ชาวฮินดูนับถือลุกขเทวดากันมาก โดยเฉพาะในหมู่บ้านที่มีต้นไม้ใหญ่ โดยมีการบูชาด้วยดอกไม้ของหอม ขนมหวาน นมสด และผลไม้ จะไม่มีการถวายอาหารคาว หรือการบูชายัญด้วยสิ่งมีชีวิต เพราะชาวฮินดูเชื่อว่าเทพเจ้าของพวกเขาไม่โปรดของคาว ไม่โปรดเสวยเนื้อสัตว์ เว้นเสียแต่เทพเจ้าในภาคอวตารที่ดุร้ายเช่น พระไพรวะ พระกาลี ชาวฮินดูมักนำน้ำนมลาดยังรากของต้นไม้ที่ตนเคารพเพื่อเป็นการบูชา ซึ่งวิธีเช่นนี้มักเห็นในการบูชารูปเคารพ เช่นศิวลึง รูปเคารพซึ่งเป็นรูปอวัยวะเพศชาย ซึ่งเป็นตัวแทนของพระศิวะ สำหรับเทวรูปต่างๆก็นิยมนำน้ำนมรสเสมือนเป็นการบูชา คงคล้ายกับบ้านเราที่ถึงเวลาเทศกาลสงกรานต์จะนำน้ำอบน้ำปรุงผสมน้ำเปล่า และมีดอกไม้สดลอยไว้เพื่อสรงน้ำพระกัน ชาวฮินดูมีการใช้ผงสีที่เขาเรียกกันว่าสินธุเป็นผงจากไม้หอมหรือแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่เป็นสีส้มและสีอื่นๆ ชาวฮินดูนิยมนำมาเจิมประดับพระพักตร์ของเทวรูปและยังนิยมมาเจิมบนหน้าผากของตนเอง เพื่อเป็นการแสดงถึงว่าตนเองนั้นเป็นสาวกผู้ศรัทธาหรือบูชาเทพเจ้าพระองค์นั้น การเจิมด้วยผงสินธุสีขาวบนหน้าผากเป็นขีดสามขีดบนหน้าผากนั้น คือผู้ที่นับถือพระศิวะ และการเจิมด้วยผงสินธุสีเหลือง วาดเป็นรูปตัวอยู่กลางหน้าผากนั้น คือผู้ที่นับถือพระนารายณ์ หากเป็นการเจิมด้วยสีต่างๆ เช่นสีแดง ก็มักจะเป็นการบูชาเทวดาผู้หญิงทั้งหลาย ส่วนสีส้มก็มักจะเป็นผู้นับถือพระพิฆเนศ ท่านผู้ฟังครับคติความเชื่อเกี่ยวกับเทวดาในพุทธศาสนา เทวดาประจำตัว ภพภูมิของเทวดามีทั้งหมดหกชั้น นับจากโลกมนุษย์ขึ้นไป จะอยู่ในสภาวะหรือมีสภาพร่างกาย และทุกอย่างเป็นทิพย์ทั้งหมด อากาศธาตุ จะไม่มีร่างกายที่จับต้องได้ด้วยกาย หรือมองเห็นด้วยตาเนื้อของมนุษย์ได้ เราจะเห็นและสัมผัสได้โดยทางจิตเท่านั้น และจะต้องเป็นจิตที่ได้รับการฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดี ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าอภิญญาจิตภพของเทวดานั้นมีแต่เสวยและรับแต่ความสุข ความสำราญแต่เพียงอย่างเดียวไม่มีความทุกข์อย่างใด เพราะอยากจะได้หรืออยากจะมีอะไร แค่ทำการนึกคิดเอา ก็สมประสงค์ เทพเทวดาก็มีอารมณ์ มีความรู้สึก รัก โลภ โกรธ หลง เหมือนเหล่าเรามนุษย์ทั่วไป เทวดามีความทุกข์ก็ต่อเมื่อตอนที่รู้ว่าบุญใกล้จะหมดแล้ว จะต้องลงมาเกิดยังโลกมนุษย์และทุกข์มากๆ ถ้ามาเกิดยังโลกมนุษย์แล้ว ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ เพราะการที่ได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นสามารถทำตัวเอง ศึกษาหลักธรรมและปฏิบัติฝึกจิตของตน ให้หลุดพ้นเข้าสู่พระนิพพานได้ เทพเทวดาเหล่านี้มาจากไหน ก็เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่มาจากมนุษย์ที่ตายแล้ว และเป็นมนุษย์ที่มีการให้ทาน มีการรักษาศีล มีการภาวนา การลงมาเกิดของเหล่าเทวดานั้นมีด้วยกันหลายสาเหตุ หมดบุญหรือหมดอายุไข ทำผิดกฎสวรรค์ ถูกส่งลงมาทำหน้าที่ยังโลกมนุษย์ท่านผู้ฟังครับสวรรค์มีทั้งหมดหกชั้น ชั้นที่หนึ่งเรียกว่าชั้นจาตุมมหาราชิกา มีอายุเก้าล้านปีมนุษย์ ชั้นที่สองเรียกว่าตาวติงสาหรือดาวดึงส์มีอายุสามสิบหกล้านปีมนุษย์ ชั้นที่สามเรียกว่ายามามีอายุหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านปีมนุษย์ ชั้นที่สี่เรียกว่าดุสิตาหรือดุสิตมีอายุห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปีมนุษย์ ชั้นที่ห้าเรียกชั้นนิมมานรตี มีอายุ สองพันสามร้อยสี่ ล้านปีมนุษย์ และชั้นที่หกเรียกชั้นปรนิมมิตวสวัตตี มีอายุ เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปีมนุษย์ เมื่อหญิงชายสัมพันธ์สวาทร่วมหลับนอน ก็จะเกิดมีดวงจิตของเหล่าเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งได้หมดบุญจากสวรรค์ ลงมาปฏิสนธิวิญญาณ เทพบุตรมารก็ลงมาผสมด้วยอีก เพื่อขัดขวางการสร้างบุญบารมีของเทพเทวดาองค์นั้น พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนๆที่อยู่บนสวรรค์ด้วยกัน ก็ลงมาผสมด้วยกันหนึ่งดวงจิตเพื่อดูแลให้ความช่วยเหลือปกป้องเราทุกเรื่องจากการกลั่นแกล้งของพวกมาร ตามมาด้วยความรักและความเป็นห่วง ตลอดช่วงอายุของการเกิดเป็นมนุษย์ของเรา เรียกเทวดาเหล่านี้ว่า เทวดาประจำตัว เทวดาและมนุษย์เมื่อหมดบุญ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในสังสารวัฏอันยาวไกล ผู้พอใจในการเกิดย่อมเกิดบ่อยๆ การเกิดบ่อยๆนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นความทุกข์ เพราะสิ่งที่ติดตามมาคือความแก่ ความเจ็บ และความตาย บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อนกล่าวว่า ร่างกายนี้ไม่นานนักจักถมทับแผ่นดิน เมื่อปราศจากวิญญาณก็เป็นประดุจท่อนฟืน หาประโยชน์มิได้ ชีวิตเป็นของน้อย อันชรานำเข้าไป สัตว์และสังขารที่เป็นที่พึ่ง ช่วยป้องกันนั้นย่อมไม่มี บุคคลเมื่อพิจารณาเห็นภายในวัฏสงสาร พึงหมั่นทำบุญอันจะนำสุขมาให้ เพราะทรัพย์สินเงินทอง หรือของที่บุคคลหวงแหน มิอาจนำไปได้ จำต้องละทิ้งไว้ทั้งหมด แต่บุญกุศลที่บุญกระทำดีแล้ว ด้วยกาย วาจา และดวงใจ ย่อมติดตามไปประดุจเงาที่ติดตามตัว เป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เทวดาหรือมนุษย์ผู้สั่งสมบุญ เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ภาพแห่งการทำความดีย่อมมาปรากฏ ทำให้เกิดความปลื้มปีติ และภาคภูมิใจว่า เราได้เกิดมาสร้างบารมี เมื่อละจากอัตภาพนี้ไปย่อมสู่สุคติ เสวยสุขในทิพย์สมบัติ เป็นผู้ละจากโลกนี้ไปอย่างมีชัย เหมือนละจากภาชนะดิน แล้วไปเสวยภาชนะทองคำ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ